ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนหาเพชรกันไปฟรีๆเลยนะครับตกวันหนึ่งนะครับตกวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้เป็น
Chegou a hora, solta o som.
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับหาได้ง่ายๆนะครับหาได้ง่ายๆนะครับผมก็ดูเพชรพี่ตอนนี้นะครับก็มีเจ็ดเพชรนะครับหลังปั๊มจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นกี่เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยนะครับสูตรนี้ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะครับผมอ่าเป็นสูตรที่ทุกคนทำได้นะครับผมสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมอ่าก่อนจะไป
Chegou a hora, solta o som.
ชมนะครับการปั้มเพชรการหาเพชรฟรีๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไปได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกเพชรกันด้วยนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ยูดี คอมเมนต์ชื่อเฟซลงใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฟรีๆกันไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ก่อนจะไปแจกเอ้ยก่อนจะไปสอนอ่าหาเพชรกันนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับว่าตอนแรกนะครับผมนะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมอ่า ที่รับตัวนี้นะครับผมก็คือ คู่หูแพนด้านะครับผมแล้วก็ skin แพนด้าต่อรชนนั่นเองพี่ก็รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะอยู่ในส่วน อ่าเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับผมใครที่ ยังไม่กดรับก็รีบไปกดรับได้เลยนะครับก็วันนี้อ่าวันที่สิบเก้านะครับก็เปิดให้กดรับแล้วนะครับผมนะอ่านะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงคู่หูนะครับผมเนาะอ่านี่เลยนะครับผมพี่ก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ ทั้งคู่ตัวคู่หูนะครับผมแล้วก็ skin นะครับ skin ก็คือตัวนี้นะครับผมเป็น skin อ่าทรชนนั่นเองนะครับผมส่วน อ่าคู่หูเป็นแพนด้าตัวนี้นะครับอ่าถ้าใส่ skin ตัวนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับโอเคเรามาดูกิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมนะ อ่าตอนนี้นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมออกล่านะครับผม ท้าสั่นไปถึงทรวงนั่นเองนะครับก็จะเป็นการเก็บโทเค็นตรงนี้นะเป็นโทเค็นเงินนั่นเองนะครับผมเพื่อมาแลกท่าทางตัวนี้นะครับอ่าสั่นไปถึงทรวงนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นในส่วนคูปอง diamond นะครับแล้วก็ตาล่าสังหารนั่นเองนะครับในส่วนท่าทางเนี่ยหลายคนอยากได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่จะมาทำ สอนนะครับการเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับว่าเก็บยังไงนะครับผมกิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับผมเวลาตีสี่ที่ผ่านมาแล้วนะครับถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับผมถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนนี้แหละนะครับผมตีสามห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับผมเออพี่ลืมบอกเลยนะครับผมก็สำหรับนะครับคำถามนะครับประจำสัปดาห์นะครับตรงนี้นะครับผมนะอ่าก็ยังไม่มานะครับเห็นหลายคนน้องๆหลายคนคอมเมนต์อ่ามาเฉลยให้หน่อยพี่นะครับก็ตอนนี้คำถามยังไม่มานะครับสำหรับวัน ที่สิบเก้านะครับก็น่าจะมันมาประมาณวันจันทร์นะครับเดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับโอเคก็ก่อนจะไปปั๊มเพชรกันนะครับผมแจกเอ้ยสอนหาเพชรกันนะครับก็พี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับพี่ขอคนหนึ่งไลค์ตอนนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับผม อ่ะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่ขอมาย้อนแจกเพชรก่อนนะครับสำหรับคลิปที่ลงวันนั้นนะครับผมที่พี่บอกว่าถ้าครบพันไลค์นะครับพี่จะแจกนะครับผมอ่ะ ก็เป็นคลิปนี้นะครับที่พี่เฉลยนะครับคำถามอ่าคลิกนั่นเองนะครับกิจกรรมคลิกนะครับที่เฉลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็มีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเก้าคอมเมนต์เลยนะครับคนที่จะได้ก็คือคอมเมนต์ ยู ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซเท่านั้นนะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยนะครับอ่ะกดเริ่มเลยนะครับคนแรกไม่ได้นะครับผมนะอ่ะคนที่สอง นะครับคนที่สองก็ไม่ได้นะครับต้องคอมเมนต์ ยู ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมอ่ะ คนนี้ นะครับคนนี้ไม่มีชื่อเฟซนะครับก็พลาดไปนะครับก็พลาดไปนะครับผม อ่ะ คนนี้ว่าไงคนที่สามโอ้โหพี่เสียงเบานะครับอันนี้เสียงดังแล้วนะครับผม อ่าคนที่สี่เอ้คนที่แปดนะครับผมไม่ได้นะครับผมโอ้โหไม่มีคนคอมเมนต์ชื่อเฟซมาเลยนะครับผมก็คอมเมนต์ก็สุ่มไปเรื่อยนะครับผมจนกว่าเจอผู้โชคดีนะครับผม อ่ะก็คอมเมนต์เยอะเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ไม่ได้นะครับผม อ่า อันนี้อ่าโอเคได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนนี้เลยนะครับก็อยากได้เพชรครับจะเอาไปซื้ออ่าเลื่อน ขั้นนะครับผม ยู อี ดี นะครับ ยู อี ดี ตามนี้นะครับแล้วก็ชื่อ Facebook นี่นะครับผม จี ที เอ นะครับผมต้นนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผม อ่าปึ๊บอ่าทำไม ยู อี ดี ผิดนะครับผมโอ้ลืมเลขหนึ่งโทษทีโทษทีนะครับผมโทษที อ่ะโอเคปั๊บ วางปั๊บผมปึ๊บ อ้าว พลาดแล้วน้องเข้าระบบไม่ได้นะครับผม โอ้โหโคตรพลาดนะครับผมเปลี่ยนคนใหม่เลยนะครับผมถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนคนใหม่นะครับ อ่ะไปเรื่อยครับผม อ่ะ ไม่ได้นะครับ อืมจะเจอไหมเนี่ยนะครับผม โอ้โห ยังไม่เจอเลยนะครับผมต้องคอมเมนต์ชื่อเฟซด้วยนะครับผมพี่บอกเลยนะครับ ยังไม่เจอยาวๆครับผมอ่ะโอเคได้แล้วนะครับน้องคนนี้เลยนะครับนี่นะครับขอหน่อยครับผมติดตามมานานแล้วนะครับ F อ่า เอฟ บี นะครับคือ Facebook นะครับบิ๊กหลอนนั่นเองนะครับโอเค ลองดูได้เปล่าครับผมปึ๊บ ปึ๊บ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 ทำไมไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่แซมใหม่ก่อน อ่ะ ปั๊บอ่าโอเคได้แล้วนะครับผมนี่เป็นน้องนี้เลยนะครับผมอ่าเคบิ๊กนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมนะสำหรับน้องคนนี้นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมก็พี่มีแจกทุกคลิปเลยนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมอ่ะ ถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะครับผมอ่ะอันนี้พี่แจกแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่กำลังสแกนบาร์โค้ดเติมเงินให้นั่นเองนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่นะครับ อ่ะ นี่นะครับผมพี่กำลัง สแกนนะครับผมปั๊บเรียบร้อยครับผมนี่เขียวแล้วนะครับผมกล้องทำไมไม่เห็นนี่นะครับผมอ่ะเขียวแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอ มันรันก่อนนะครับผมอ่ะสักครู่นะครับผมที่ก็ทำการเติมแล้วนะครับผม อ่าทำไมไม่เด้งอ่ะ ทำไมไม่เด้งเขียวอ่ะ นี่นะครับผมหลักฐานนะครับผมนะคือ พี่โอนไปแล้วนะครับผมนะอ่ะก็คือได้ทั้งหมดหกสิบแปดเพชรนั่นเองนะครับทั้งหมดหกสิบแปดเพชรนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ก็
Chegou a hora,
อย่าลืมนะ ครับอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ดึงเป็นชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแจกเพชรนะครับผม
solta o som.
อ่ะนี่ครับผมก็ให้เราเข้ามาในเกมเลยนะครับในโหมดธรรมดานะครับทั่วไปนะครับผมก็จะมีตรงนี้นะครับผมให้ปักนะครับให้เราปักแล้วก็ไปเก็บเอานะครับผมมันจะมีมีเหรียญนะครับผมอ่ามีเป็นเงินแล้วก็มีเป็นเพชรนั่นเองนะครับผมอ่านี่นะครับผมอ่าวางไปปุ๊บเราก็เก็บเอาปุ๊บเปิดปั๊บเห็นไหมครับผมก็ได้รับประมาณสองถึงสิบถึงแล้วแต่ดวงเรานะครับผมอ่าใครยิ่งมีเยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้รับเยอะนะครับแล้วก็นะครับไม่ใช่ว่าแต่ของเราปักได้นะครับคนอื่นเขาก็ปักได้เหมือนกันนะครับเราก็ไปเก็บของเขาได้เหมือนกันเห็นไหมคนอื่นก็จะมาเก็บของพี่นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองมาเก็บของคนอื่นนะครับผมก็จะมี สลับปนกันไปนะครับถ้ามาช้าของหมดแบบนี้นะครับผมอ่ะเราปักไปของเราก็ได้นะครับนี่แล้วก็เปิดนะครับผมอ่ะก็รับเป็นเงินห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบเหรียญนะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ สำหรับของคนอื่นเนี่ยก็มีเพชรเหมือนกันนะครับอ้าวเราเราพยายามอยู่ใกล้คนอื่นไว้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราเข้ามาในเกมแล้วก็กดออกได้เลยนะครับก็จะเป็นการหาเพชรการฟรีๆนะครับผมอ่านี่กดออกไปเลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผม อ่านี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปเกมใหม่นะครับนี่นะครับผมก็ให้ ปรับเป็นโหมดธรรมดานะครับเป็นโหมดธรรมดาแล้วกดเข้าไปนะครับผมกดเป็นโหมดธรรมดาแล้วกดเข้าไปนะครับอ่า เราต้องมีอันเนี้ย ที่พี่บอกนะครับผมถ้าเรามีก็ดีถ้าไม่มีนะครับผม ถ้าไม่มีนะครับเราก็อาศัยว่าเราไปเก็บของคนอื่นนะครับเก็บของคนอื่นได้นะครับผมอ่าแต่เราต้องอยู่ใกล้ๆเขานะครับผมเพื่อจะ เก็บทันนะครับผมเก็บทันคนอื่นนะครับผมเดี๋ยวของหมดนั่นเองนะครับโชคดีก็ได้เพชรไปนะครับแต่ว่าถ้าโชคไม่ดีหน่อยก็จะได้เหรียญไปนะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ทั้งสองอันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับก็คือฟรีๆนะครับผมอ่าก็คือฟรีๆเลยเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปซื้อไปสุ่มอะไรมากมายนะครับผมเราเพียงแค่กดเข้าเกมแล้วก็ กดรอจังหวะนะครับเพื่อวิ่งไปรับ รับอ่าเสาตัวนี้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับพี่ก็มีอันนึงนะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะครับกดวางปุ๊บแล้วก็วิ่งไปนะครับผมอ่าข้อดีของของตัวเองเนี่ยเราวางตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็วิ่งไปอย่างไวนะครับผมอ่าแต่ถ้าเราหมดแล้วนะครับผมก็อาศัยคนอื่นนะครับนี่นะครับก็รอจังหวะให้เขาวางนะครับนี่เราก็รีบวิ่งไปเลยนะครับปึ๊บนะครับน่ะเห็นไหมมันก็มีกล่องของขวัญขึ้นมานะครับผมเราก็เปิดนะครับผมอ่านี่เลยเห็นไหมนะครับผมถ้าดวงดีก็ได้เพชรไปนะครับผมโอ้ พี่ปั๊มมาหนึ่งนะครับผมก็ได้หลายเพชรเลยนะครับได้หลายเพชรเลยนะพี่บอกเลยนะครับผมก็ ไม่ คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอนพี่บอกเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมครับผมนี่ก็มีคนวางเต็มเลยนะครับผมแต่เราต้องไปให้ทันนะครับถ้าไม่ทันก็หมดนะครับคนอื่นเอาไปหมดก่อนนะครับผมอ่าโอเคนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมเพชรพี่ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าหลังจากที่หาเพชรมานะครับผมก็ แป๊บเดียวนะครับผมพี่เข้าเล่นแป๊บเดียวนะครับผมอ่ะพี่ก็ตัดคลิปไปนะครับผมอ่ะนะครับก็ได้สามร้อยสิบเจ็ดเพชรนะครับผมก็ทำแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผมเข้าออกเข้าออกแป๊บเดียวนะครับก็เก็บของเพื่อนแป๊บเดียวนะครับผมนี่นะครับเพชรพี่ของจริงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่กดรับตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ะกดรับตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาซื้อของให้ดูเลยนะครับถ้าน้องไม่เชื่อพี่นะครับอันนี้เพชรจริงๆนะครับเพชรจริงๆที่พี่หามานะครับที่พี่บอกนะครับผมอ่ะซื้ออะไรดีนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดู ก่อน
Who's coming to my concert?
ว่ามีอะไรซื้อนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวสักครู่เนาะ อ่า มีอะไรซื้อบ้างนะครับผมนะ อ่า skin อาวุธเดี๋ยวมาสุ่ม skin อาวุธกันดีกว่านะครับผมอ่ะเผื่อได้ใช้นะครับผมเผื่อได้ลงเล่นนะครับผมนะ อ่ามีอะไร ให้สุ่มบ้างนะครับเดี๋ยวดูปืนใหม่ก่อนนะครับผม อ่าเป็นกระทะแล้วกันโหหนึ่งพันเลยนะครับผม อ่ามาใหม่กล่อง ขอเป็นสุ่มกล่องแล้วกันนะครับผมสุ่มกล่องแล้วกันนะครับอ่ะสุ่มกล่องท่าทางแล้วกันนะครับปึ๊บ ซื้อไปสักหนึ่งชิ้นนะครับผม อ่าเห็นไหมครับผมเพชรลดแล้วนะครับผมอ่าเห็นไหมเพชรจริงๆนะครับอ่าก็ได้เหรียญตรงนี้ไปนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้ตรงนี้นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าใช้ได้จริงนะครับสำหรับเพชรนี้นะครับ ก็
Chegou a hora,
ประมาณ นี้นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับการแจกเพชรนะครับผมอ่าการหาเพชรนะครับผมก็นี่เลยนะครับที่พี่ได้มาก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่ทำอยู่ครึ่งชั่วโมงได้สามร้อยสิบเจ็ดเพชรแล้วนะครับก็
solta o som.
ถือได้ไวมากๆนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ว่าทำได้นะครับใครทำได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆนะก็อย่าลืมทำตามกติกาพี่บอกนะครับครบพันไลค์ภายในหนึ่งวันนะครับพี่แจกมันเพชรทันทีนะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์อยู่เดิมไม่ใช่เฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบขอสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.